งานหนึ่งก็คือ เปิดสภานี่นะ
อ่า
จะถ่ายรูป
ถ่ายไม่ได้
13.30 น.
อืม
ฝนตกลงมา
ครับ
ครับ
พายุนกเต็นเนี่ยมันมาซัดที่รัฐสภาได้ไง
อืม ครับ
ถ่ายรูปไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ครับ
ถ้าคนที่เขาไม่
น่าสนใจไหม
คนเขาไม่เชื่อโหรเขาบอกว่าโอ้มันเป็นเรื่อง
อันนี้
ผมไม่ใช่เรื่องโหร
ของลมฟ้า
ไม่ผลครับนะฮะ
เรื่องอาเพศนะ
ลมฟ้าอากาศมันมา
คืออย่างนี้ฮะอันนี้เป็นเรื่องอาจารย์เสริมอาจารย์นิดหนึ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยนะครับมีเหตุผลนะครับเพราะอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ฝักใฝ่ในพุทธศาสนาอย่างจริงจัง
ครับ ครับ ครับ
ใช่ใช่ผม
อ่าครับ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของราง
ครับ
นะฮะคนไทยคนทั่วโลกนะครับเชื่อรางภาษาอังกฤษจะเรียกว่า
เออ
occult นะครับ
ลางบอกเหตุอย่างนั้นนะฮะ
รางบอกเหตุครับ
อืม
ลางบอกเหตุใช่เลย
ครับ
อืมลางบอกเหตุ
ใช่รางบอกเหตุครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนอสตราดามุสที่ดังขึ้นมาเนี่ย
อืม
นะครับที่คนรู้จักทั่วไปเนี่ย
ครับครับ
ก็ที่จริงเนี่ยจะเรียกว่าเป็นนักโหราศาสตร์ก็ไม่ถนัดปากแต่ว่าเป็นคนที่มีลางสังหรณ์
ครับครับ ครับ
ที่แม่นยำ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์สุพัฒน์เนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่
ครับ
สังเกต
ประเภทมีลางสังหรณ์
อืม
มีลางสังหรณ์
นะครับนะฮะ
ต่อไปคงมีคู่แข่งแล้วอาจารย์กรฤทธิ์จะมีอาจารย์สุพัฒน์ขึ้นมาแข่งอีกหนึ่งคนนะ
ไม่ใช่กูแค่คนละอย่างนะท่านใช้
คนละอย่างครับคนละอย่าง
ครับ
ดวงดาว
ครับ
ครับ
ซึ่งผมสนับสนุน
ครับ
ครับ
ผมเนี่ยใช้ลางสังหรณ์ลางสังเกตลางต่าง
อืม
อ่ะแล้วนี่พูดต่อ
อ่า
อาจารย์พูดต่อครับ
ๆผมพูดต่ออาจารย์นิดหนึ่งว่าตรง
อะไรครับครับ
ครับอืม
นี้นะ ที่ผมสนับสนุนอาจารย์กรณ์หฤทธิ์ก็คือว่า
อืม
ครับ
คนที่ทายแม่นที่สุดในโลกนี้ซึ่งเราต้องจารึกไว้คือใครรู้ไหม
อืม ครับ
อืม
คือดาบสโกณฑัญญะ
อืม อืมใช่ครับ
อืม ครับ
บอกว่านี่ ถ้าเป็นกษัตริย์จะได้เป็นจักรพรรดิ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ถ้าได้เป็นถ้าบวชก็ได้เป็นองค์ศาสดา
นักบวชจะเป็น องค์ศาสดาครับ
ครับ
ทายถูกเป๊ะเลย
ครับ
ครับ
ไม่มีผิดพลาดเลย
ไม่ผิดพลาด
ครับ
นั่นเพราะอะไรเพราะทั้งดวงและทั้งคุณลักษณ์ผมมองอย่างนั้นนะ
อืมอืม
นี่ฮะพอดี
ก็เห็น
ครับ
พูดถึงเนี่ยท่านอัญญาโกณฑัญญะครับ
ครับ
อ้าวโอ้โห
นี่นะท่านอัญญาโกณฑัญญะครับ
ครับอืมอ้าว
เนี่ยนะครับเนี่ย
เพราะฉะนั้น
อาจารย์กรฤทธิ์แขวนอยู่
ครับ
ศา
ตลอดอืม
ท่านครับ
สตร์นี้นะเป็นศาสตร์จริงๆ
นี่ครับ ใช่ครับเป็นศาสตร์จริงๆครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องเดา
อืม
ไม่ได้เดา
ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าว่าสืบเนื่องมาจากอาเพศนะผมเชื่อเรื่องอาเพศนะ
อืม
ก็มาวิเคราะห์ได้
ครับ
ครับ
ผมเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม
ใช่ครับ
อืม
กฎแห่งกรรมก็คือ
ครับ
ถามว่าพรรคประชาธิปัตย์ทำงานไม่ได้เต็มที่หรอกครับ
อืม
อดีตที่ผ่านมาเพราะอะไร
อืม
ครับ
เพราะมีคนก่อกวน
อืมถูกต้อง
อืม
ตลอด
ครับ
อืม
และผมยังบอกพรรคพวกบอกว่านี่แหละเขาชนะเป็นรัฐบาลได้เมื่อไหร่ก็ทำงานไม่ได้
อืม
อืม
มันเป็นกฎแห่งกรรมอ่ะ
อืม
ครับ
มันเป็นกฎแล้วคอยดูเลย
คือ
ครับ
ครับ
ไม่ราบรื่นครับ
ครับครับ
คุณจะเอาใครมาก็ตาม
ครับ
หมายความว่า รัฐบาลปูเนี่ยนะ
ไม่ราบรื่น
จะไม่ราบรื่น
ไม่ราบรื่นครับ
และมีคำถามของ ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับได้อีเมลเข้ามาแล้วก็โทรเข้ามาถามให้อาจารย์ทั้งสองช่วยวิเคราะห์ว่า วันนี้ในบ้านเมืองมันเกิดอะไรขึ้นดูว่าคนที่อยากจะเรียกร้องอะไรหรืออยากจะใช้กฎหมู่เนี่ยแล้วก็ไปเรียกร้องกดดันแล้วมักได้รับในสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขามีความสุข
ใช่ พูดง่ายๆว่าครู
อ่า
คือคนพวกนี้นะฮะเขาถือตัวว่าเขาอยู่เนี่ยเหนือกฎหมาย
อืม
นะครับนะฮะอยู่นอกเหนือกฎหมาย
อืม ครับ
นอกเหนือการควบคุมเพราะว่าเขาถือว่าเขามีพลังมวลชนที่สามารถจะสั่งได้
ครับ อืมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่ารัฐบาลเนี่ย นะครับตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ คนเสื้อแดงหรือนปช
อืม
ผมกล้าพูดได้เลย
ครับ
นะครับเพราะว่ายิ่งเป็นผู้หญิงเป็นนายกด้วย
ครับ
ย่อมจะไม่มีทางที่จะ ไปยอมได้เรียกว่า
เอาเสื้อแดงที่เขาเป็นผู้หญิงที่เขาชอบคุณยิ่งลักษณ์ก็มีเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ปกป้องกันเองอะ
สู้ได้ อ๋ อไม่นะครับ
ครับ
รับรองไม่ปกป้องแน่ครับไม่ปกป้องแน่เพราะว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ย
อืม ครับ
มันอยู่ที่นปชนะครับคุณยิ่งลักษณ์มาจากไหนไม่มีใครรู้
อืมอืม ครับ
นะครับเพียงแต่รู้ว่ามีนามสกุลชินวัตร
ครับ อืม
นะครับแล้วถ้ารู้ลึกต่อไปก็รู้ว่าก็ไม่ใช่ญาติอะไรกันที่เป็นท้องเดียวกันด้วยนะนี่ยัง
ครับ ครับ
confirm เลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่ามัน
ครับครับ
ใครทำกรรมเอาไว้เนี่ยใน2 ปีครึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
ใช่
มันจะได้รับกรรม
ครับ
ภายในอย่างรวดเร็ว
เขามองกันว่าถ้าเกิดคนเรียกร้องเยอะๆแล้วก็ไปกดดันหรือที่อาจารย์สุพัฒน์ใช้คำว่าขู่นะฮะ
ครับ อืม ครับ อืม
ต่อไปมันจะเกิดการก๊อปปี้ของกลุ่มคนอีกกลุ่มอื่นอีก
ใช่เลย
แล้วมีความรู้สึกเอ้ย ที่เขาเคยทำได้เราก็น่าจะทำได้บ้างเนี่ย
คือ
อืม
ตัวนี้
มันจะเกิดอะไรขึ้นในฐานะที่เป็นนักสังเกตการณ์นักเขียนแล้วก็เป็นทูตสันติภาพสากลอาจารย์สุพัฒน์ครับ
คือตรงนี้นะการขู่การทำอะไรต่างๆที่มันผิดศีลผิดธรรมนะ
ครับ อืม
ในที่สุดมันก็กลับไปกลับมาวนเวียนเนี่ย
อืม
มันเป็นวิบากกรรมของชาติครับ
ครับ
ใช่
ผมบอกได้เลยว่าประเทศไทยมันมีวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่จะต้อง
อืม
ช่วยกันแก้ไข
ครับ
คือช่วยกันแก้ไขก็คือเราทำไงนักการเมืองเนี่ยมาปฏิบัติ คุณธรรมกันบ้าง
หรือมันถึงยุคที่เขาบอกว่าฝนตกขี้หมูไหลฮะ
อันนั้นแหละแต่พอหลังจากฝนตกขี้หมูไหลนี่มันก็มีอะไรจะดีขึ้น
อืม ครับ อืม
ผมยังเชื่อว่ามีนักการเมืองและมีคนหลายคนที่อยากจะเข้ามารับใช้บ้านเมืองในฐานะนักการเมืองที่มีคุณธรรม
ครับ ครับ
คือคนไทยเนี่ยมีฝีมือเยอะเดี๋ยวนี้นะผมตื่นเต้นอะไรรู้ไหม
ครับ ครับ
เด็กไทยนะไปประกวดอะไรทั่วโลกเนี่ยนะได้เหรียญทอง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 
อืมชนะเลิศ ครับ ครับ ครับ
เพราะเด็กไทยนี่ไม่ธรรมดานะ
แต่ผมมีความรู้สึกแหมเนี่ยเด็กไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชนะเรื่องของวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรต่างๆนะ
ล่าสุดนี่เขียนรูปฮะ
เขียนรูปเนี่ยแต่ว่าสื่อหนังสือพิมพ์เนี่ยให้ความสำคัญน้อยมาก
ไม่ลงครับน้อยมาก
ใช่
บางทีไปเป็นคอลัมน์เล็กๆอยู่ในแต่ทำไมไม่พาดหัวเหมือนกับที่พาดหัวขบวนการก่อการร้ายชุมนุมโอ้โหขึ้น
เห็นด้วยเลยใช่ ถูกต้อง
นะฮะ
คืออันนี้ตอบได้เลยนะฮะสื่อมวลชนบ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ไม่ได้มีการพัฒนาเลย
ครับ
ผมเองเคยทำงานสื่อมาก่อนนะครับ
อืม
นะในยุคหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นยุคที่เรานำระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมาใช้ในการเรียงพิมพ์
อืม
เป็นเจ้าแรกนะครับ
ครับ
ของประเทศไทย
ครับ
คือหนังสือพิมพ์ชาวไทยนะครับแต่ว่าอยู่ในระยะสั้นชาวไทยนี่มีมาก่อนหน้านั้น
ครับ อืม
แล้วเรามารื้อฟื้นขึ้นมาทำใหม่
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมก็มีส่วนร่วมหนึ่งในฐานะที่เป็นทั้งเลขานุการ
ครับ
นะครับและทั้งเป็นบรรณาธิการ
ครับ
ฉบับพิเศษและฉบับวันอาทิตย์นะครับก็ปรากฏว่า
ครับ
ทางเจ้าของเนี่ยก็ได้ไปร่วมก่อการรัฐประหารแต่ว่าไม่สำเร็จก็เป็นกบฏ
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับนะฮะคุณสุพจน์ปิยะอุยครับนะฮะครับนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็มีประสบการณ์ด้านการเมืองมาเยอะพอสมควร
ใครครับ อ๋อ อ๋อครับ เรื่องเล่าในอดีตเนี่ย
ครับนะฮะอันนี้เล่าให้ดีว่านี่พูดต่อไงว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า
<laughs> เรื่องเล่าในอดีตครับ ครับ
การเมืองเมืองไทยมันเป็นแบบนี้คือใครอยากจะมีอำนาจ
อืม อืม
ใครอยากจะเป็นใหญ่ก็ต้องใช้กฎหมู่
ครับ ครับ
หรือกฎที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติเช่นโอเค
ครับ ครับ ครับ
อย่างของพวกเสื้อแดงหรือมีการปฏิวัติรัฐประหาร
ครับ
นะครับ
ครับ
ช่วงนั้นนะรัฐประหารติดต่อกันหลายครั้งเลยนะครับในช่วงระหว่างก่อนหน้าปี
อืม
2518 เนี่ยนะฮะหลายครั้งเลยนะครับติดต่อกันถึง
ครับ ครับ
2-3 ครั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับนะครับ
ครับ ทีนี้อาจารย์ กรณฤทธิ์ครับอาจารย์สุพัฒน์ครับ ถ้ามันมีการเรียกร้องแบบนี้แล้วคนกล้าเสี่ยงที่จะ
เรียกร้องใช่ครับ
เสี่ยงต่อคุกต่อตารางแล้ววันหนึ่งมันก็ สามารถได้มาเป็นอำมาตย์ขึ้นมา <laughs> ได้เป็นนักการเมืองเนี่ยต่อไปมันจะมีคนก๊อปปี้อย่างนี้แล้วก็มันจะเรียกร้องแล้วบ้านเมืองมันจะเอาหาจุดจบแล้วหาความสงบสุขได้ไหน
ตรงนี้ คุณน้ำชายผมว่าเราอย่าวิตกกันมากเกินไปเพราะอะไร
ครับ ครับ
เพราะว่าเมื่อมาเป็นบทเรียนแล้วผมยังเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยคนไทยนี่เก่งเยอะ
อืม
เขาพบเป็นบทเรียนเขาก็พยายามจะแก้ไขที่จะแก้ที่จะพัฒนามันไม่เวียนกันอยู่ตรงนั้นหรอก
อืม ครับ ครับ
วันหนึ่งเราจะหลุดออกมาจากวงจรความคิดแบบชั่วร้ายเร็วๆแบบนี้นะ
ครับผมเสริมตัวนี้นะครับผมเห็นด้วยกับที่อาจารย์สุวัฒน์พูดนะฮะคืออย่างนี้ครั้งแรกเนี่ยถ้าวิเคราะห์ดวงดาวนะฮะ
อืม ครับ ครับ ครับ
นับตั้งแต่วันที่พระฤหัสบดีเนี่ยเข้ามาทับดวงเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
โหรทุกคนนะครับ
ครับ
มีความหวังกับประเทศชาติมากเพราะดาวพฤหัสตัวนี้เข้ามาเป็นราชาโชค
อืม ครับ
และก็ทับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นมหาอุดอยู่
ครับ
นะครับการทับกันดวงดาวเนี่ยลัคนาเนี่ยเราถือว่าให้คุณต่อประเทศชาติ
อืม
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ผิดหวังจากผลการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
เพราะว่าผมได้เคยเขียนเอาไว้แล้วว่าดวงดาววิวัฒน์แล้วแต่ประชาชนเนี่ยจะพัฒนาหรือวิวัฒน์ตามดวงดาวหรือเปล่าผมเขียนไว้อย่างนี้เลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ไว้ใจแต่ว่าผมเชื่อว่าครั้งเนี้ย
ครับ ครับ อืมอืมอืมครับ ครับ
ที่พรรคเพื่อไทยได้รับการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งเรียกว่าชนะแต่ว่าอย่างนี้ผมไม่ถือว่าชนะขาดและ
อืม
ผมไม่ถือว่าได้รับการยอมรับจากคนทั่วประเทศนะฮะมันจะพูดนิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีดาวราหูเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พุ่งตรงนะฮะเป็นปลายหอกเนี่ยไปยังดาวอาทิตย์ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ครับ ครับ
นะฮะเพราะนี่เนี่ยมันเลยทำให้คนเนี่ยนะครับมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยซึ่งดาวราหูเนี่ยจะเป็นตัวแทนของดาวฝ่ายบาปพระเคราะห์คือฝ่ายไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆพระฤหัสนี่คือดาวเจ้าเวหาคือดาวแห่งไฟดีเป็นประธานนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เกิดปฏิกิริยาตรงนี้
อืม ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ ครับ
พระฤหัสก็คือพระ
ครับ
ราหูก็คือโจรเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็กลับตัวไม่ทัน
ครับ ครับ
นะครับทีนี้การเลือกตั้งมาเนี่ยเท่าที่เราทราบ ได้มาประมาณ14 ล้านเนี่ยสมมตินะสำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
อืมครับ ครับเกือบ 15 ล้าน
15 ล้าน 15
นะเกิด
15 ล้าน
ล้าน
15 เกิด15
ครับ
ล้านที่เหลือเนี่ยนะครับคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง41
ครับ
ล้านใช่ไหมครับ
46ล้านคน
46 ล้านคนโอเคก็เหลือประมาณสัก30
ครับ
ล้านคนที่ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
อืม
บวกกับคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
น่าคิดนะตรงนี้
อีก 20 ล้าน
ครับ
อ่า
ก็เท่ากับ50 ล้านคน
ครับ
ที่ไม่ได้สนใจพรรคเพื่อไทยเลย
ครับ
แต่คนพวกนี้ผมเชื่อว่าเขาไม่มาเคลื่อนไหวข้างถนนแบบพวกนั้นแน่นอนแต่ว่าเขาจะมีการต่อต้านแบบที่ว่าคือด้วยจิต
อืม อืม
ด้วยใจของเขา
ครับ
นะครับจะมีคนแบบนี้จะมีกลุ่มแบบนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่มาออกตามถนน
ครับ ครับ อืม
ไม่ทำตัวเป็นกุ้ยอันธพาลแบบพวกนี้นะฮะแต่จะต่อต้านแบบเงีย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 บ
ครับ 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 ครับ
คืบคลานไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ครับ
นะฮะจนกระทั่งรัฐบาลเนี่ยอยู่ไม่ได้
ครับ
นะครับและประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย
ครับ อืม
เพราะว่าทั้ง3รัฐบาลทั้ง2รัฐบาลที่ผ่านมาคือรัฐบาล
ครับ
รับจ็อบ
ครับ
คือคุณสมัครสุนทรเวช
ครับ
รัฐบาลครอบครัวคือสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับและรัฐบาลที่3นี้คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับ ครับ ครับครับ
ก็มาจากสิ่งเดียวกัน
อืม
แล้วดูสิฮะสองรัฐบาลนี่อยู่ยาวหรือสั้น
ครับ อยู่สั้น
อยู่สั้นมากเลย
ครับครับ
แล้วนี่เป็นผู้หญิง
ครับ
ซึ่งไม่เคยผ่านงานการเมืองมาก่อนเลย
ครับ
ไม่เคยบริหารชาติบ้านเมืองมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องดูดวงดาวก็ได้
ครับ ไม่คิดว่าผู้หญิงสามารถที่จะฝ่าด่านอันนี้ได้เลยฮะอย่างน้อยเป็นเพศที่เขาเรียกว่า
ปณีประนอม
ประนีประนอมได้
ปณีประนอมก็คือบังคับบัญชาไม่ได้
ครับครับ
ครับเพราะฉะนั้น เสื้อแดงจะเอาอะไรต้องทำตาม
ก่อนเบรกอาจารย์สุพัฒน์ผมมองในแง่